อ่ะมาดูอีกเรื่องนะครับ เป็นเรื่องที่ แหมภัยนะครับเตือนภัยกันนิดนึงจากบุหรี่ไฟฟ้านะครับล่าสุดเขาบอกว่าพบน้ำยาดองศพคุณต้น
ครับ คือมันเป็นเหมือนสารที่ใช้
เพราะว่าเวลาที่เขาใช้สูบกันนะหรือว่าเสพกันนะครับเขาก็จะเป็นน้ำยาแล้วแล้วจะไปหยอดเข้าตัวเครื่อง
ประกอบเนี่ย ครับ อืม อ่า เวลามีกลิ่นมีรสอะไรแบบนั้นแบบนี้นั่นแหละมันมีสารประกอบ
อะไรอย่างนั้นใช่ใช่ มันมีสารประกอบ
ของน้ำยาดองศพ
น้ำยาดองศพ
ซึ่งเป็นอันตรายมากใช่ไหม
ถูกต้องครับ ซึ่งล่าสุดครับคุณอนุกูลพฤกษานุศักดิ์ครับท่านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับก็มาเตือนภัยจากการที่เด็กและเยาวชนเนี่ยพบว่าสูบบุหรี่ไฟฟ้าค่อนข้างเยอะ
เยอะ
นะครับ เยอะมากในปัจจุบันนี้เขาบอกว่า
ครับ
ส่วนหนึ่งก็ถือว่ารู้เท่าไม่ถึงการด้วยนะครับ เพราะว่ามีอันตรายแฝงที่มากับผลิตภัณฑ์ พวกสารปรุงแต่งกลิ่น
อืม
และก็รสอย่างที่เราคุยเมื่อสักครู่
ครับ
นะครับเขาบอกว่าจะมีส่วนประกอบจากสารพิษและสารเสพติดที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งสารฟอร์มาลดีไฮด์
อืม
ก็คือน้ำยาดองศพนี่แหละครับ
นี่แหละ
เนี่ยเจ้าตัวนี้นะครับซึ่งเป็นสารเคมีอันตรายที่ปล่อยออกมาในระหว่างการใช้บุหรี่ไฟฟ้า
ครับ
ซึ่งจะทำอันตรายต่อสุขภาพของผู้สูบและ ผู้ที่ได้รับละออง
นี่แหละ คือคนใกล้เคียงอ่ะ
ไม่ต่างกันเลยกับการสูบบุหรี่แบบแบบเดิม
โดนไปด้วย ครับ
นะครับ ไม่ต่างกันเลยครับ ซึ่งคุณอนุกูลก็บอกว่าจากข้อมูลเนี่ยเยาวชนไทย หกถึงสามสิบ ปีเนี่ยสูบบุหรี่ไฟฟ้าอยู่ที่ประมาณร้อยละ สิบแปดจุดหก นะ
โอ้เกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ถูถือว่าเยอะถือว่าเยอะ
ถือว่าเยอะนะ ก็คือสมมติเดินมาห้าคนน่ะ
ครับ
ก็มีประมาณหนึ่งคน
ใช่
ที่สูบนะ
เนี่ยแหละครับ
อันนี้จากข้อมูลนะ
ใช่ แล้วก็
โอ้น่าห่วง
จริงๆอ่ะท่านบอกว่าผลสำรวจที่กล่าวอ้างเรื่องของน้ำยาดองศพเนี่ยมีการทำเป็นผลงานวิจัยนะนะครับ
ครับ
จากของมหาลัยมินนิโซตาที่สหรัฐอเมริกา พบเจ้าสารตัวนี้นะครับ ซึ่งสารตัวนี้อันตรายของเขาคืออะไร มันจะเป็นสารก่อมะเร็ง
อืม
ต่อไปนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าสารเนี่ยมันสามารถแทรกซึมเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจนะครับ แล้วก็เพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นโรคทางเดินหายใจด้วย
อืม
พวกแพ้ภูมิแพ้อะไรอย่างพวกเราเนี่ย
ครับ
พวกเรานี่เป็นภูมิแพ้
ผมเนี่ยต้องหนีเลยเพราะว่าเราเราเราเป็นคนแพ้อากาศอยู่แล้ว
นะครับ ต้องหนีช่วงนี้ อ่า ซึ่งเมื่อก่อนอะผมผมก็สูบนะ
ครับ
อ่าจริงๆนะครับท่านผู้ชม แต่พักหลังเนี่ย
เนี่ย
แต่แต่ไม่เคยสูบบุหรี่ไฟฟ้า
อ่า
เราก็ต้องเลิกไง ด้วยความที่ว่าเราเจ็บป่วยด้วยเราอะไรอย่างเงี้ย เพราะสุดท้ายมันมันไม่ดีสุขภาพจริง
เลิกแล้วดีขึ้นนะ
ดีขึ้นดีขึ้นใช่ใช่
รู้สึกตัวเองดีขึ้นเลยหน้าตาผิวพรรณผ่องใสหายใจคล่องมากขึ้น
ครับผม ใช่ แล้วก็สิ่งที่เป็นอันตรายอ่ะมันมีในเรื่องของการระคายเคืองด้วย
อืม
นะครับ ผิว
ครับ
ดวงตาบางทีควันบุหรี่เข้าตาแสบตาตาแดงก็มี
อ่า ครับ มันสะสม
เหมือนกันซึ่ง
แล้วไม่ใช่แค่คนเดียวอะ
ไม่ใช่คน
คนข้างๆโดนไปด้วย
รอบข้างด้วย นะครับผม แล้วก็ขอให้แนะนำขอความร่วมมือพ่อพ่อแม่แม่หรือว่าผู้ปกครองนะครับ
ครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในพื้นที่อยู่ในบ้านนะครับช่วยสอดส่องดูแลพฤติกรรมลูกหลานหน่อยดีกว่า
อืม อืม
อย่าไปหลงเชื่อนะครับ เป็นค่านิยมผิดๆนะบางทีบอกว่าสูบบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายน้อย
ไม่จริง
ไม่ไม่ไม่จริงครับไม่ไม่ได้ต่างกันเลย
อ่า บางอย่างหนักกว่าด้วย เพราะเขามีการแต่งกลิ่นแต่งรส
ใช่ แต่งกลิ่นแต่งอะไรเข้าไปนะครับ
เนี่ย ต้องใช้สารเคมีมากขึ้น
แม่ก็ต้องระวังแล้วกันนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดอยากเลิกบุหรี่ปกติ เลิกบุหรี่ไฟฟ้า ขอคำแนะนำได้ที่สถานพยาบาลใกล้บ้านทุกแห่ง
ครับก็ไปอนามัยก็ได้
นะครับ ใช่
ง่ายๆ รพสต.